วันนี้เดินทางมาที่บางบ่อสมุทรปราการ เดินทางเพื่อมารับสินค้าชิ้นใหญ่ และมีน้ำหนักมาก เป็นสินค้าชิ้นใหญ่ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 700-800 กิโลกรัม นี่คือตู้ควบคุมไฟฟ้า ที่ทีมช่างจะนำไปติดตั้งให้กับโรงงานอุตสาหกรรม ในนิคมอุตสาหกรรม อมตะนคร จังหวัดชลบุรี พอเดินทางมาถึงก็เจอกับปัญหาใหญ่ นั่นก็คือ หน้างานไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ เพื่อจะยกสินค้าขึ้นไปบนรถกระบะได้ เนื่องจากเป็นตึกแถว และมีพื้นที่จำกัด วิธีเดียวที่จะนำสินค้าขึ้นบนรถกระบะได้ก็คือ ใช้แรงงานคน การเคลื่อนย้ายโดยใช้ท่อแป๊บกลม วางกับพื้น เพื่อช่วยให้สินค้าที่มีน้ำหนักมากเคลื่อนตัวได้ง่ายและประหยัดแรง และทีมงานของช่างก็ช่วยกันเข็น เพื่อให้สินค้าเข้ามาใกล้กับท้ายรถกระบะ แล้วก็ใช้แม่แรงยกฝั่งหนึ่งให้มันลอย แล้วก็ช่วยกันเข็นขึ้นบนท้ายรถกระบะ แต่เป็นไปได้ค่อนข้างยากลำบาก เพราะสินค้ามีน้ำหนักมาก ขนาดตัวเหล็กที่ใช้เป็นสลัก เพื่อให้แม่แรงดึงขึ้นยังงอได้ และสุดท้ายแล้วก็พยายามช่วยกันขึ้นสินค้าบนรถกระบะเรียบร้อย หลังจากนั้นก็รัดเชือกและคลุมผ้าใบให้เรียบร้อย ก็ออกเดินทางไปสู่อมตะนคร